กลัวคณะกรรมการของเราไหมฮะ
กลัวกลัวทุกคนเลยเท่าที่มอง แล้วก็ พี่คนที่สุดน่ะคนคนสุดคนเนี้ยคนสี
คนไหนฮะ คนสุดคนนั้นอ๋อคนริมสุดคนนั้นเหรอฮะทำไมครับมี
ฮะ หลง
โล
หลงรัก
โอ
ขอบคุณครับมีครับ
้ยโอ้ยแหมหวานเสน่ห์ไปทั่วนะกันนภัทร
ค่ะ แล้วก็คุณกบเองก็คอมเมนต์เก่งมาก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผู้ชายคนสุดท้ายก็ไม่พูดเลยเลย
เขานั่งยิ้มอย่างเดียวครับมีเขานั่งหวานเสน่ห์อย่างเดียวฮะ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
ครับไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆครับคือกราบขอบพระคุณมีมากๆนะครับที่มารายการของเราแล้วก็วันนี้ครับผมได้มาฟังเสียงมีครั้งแรก
ค่ะ
ร้องเพลงเพราะจริงๆครับขอบพระคุณมากๆครับมีครับแล้วก็วันนี้มีสวยมากๆทำให้เห็นเลยว่า
ค่ะ
โอ้โหมันมันทั้งไพเราะมันทั้งสวยงามงดงามมาก
มีชอบรายการนี้นะคะ
ๆครับ
ที่เอาเพลงเก่าๆเนี่ยมา arrange ใหม่แล้วก็มาลังใหม่
ครับ
จะได้ไม่ลืมเพราะเพลงเก่าๆยังเพราะมาก
ครับ
และที่ไม่กล้ามาเชิญหลายครั้งมาเพราะเด็กที่ร้องทุกคนเพราะทุกคนฟังอาทิตย์ที่แล้วเด็กๆยังร้องเสียงดีมากเลย
อืม
ใช่ไหม